ที่เราสู้ถูกหวยปูปลาท้อ น้ำตกลาบปูปลาร้า
ไม่ธรรมดาอะโจทย์วันเนี้ย ของอร่อย กินกับใครอร่อยที่สุด เริ่ม
ขอตอบค่ะ ก็กินกับแฟนคุณพี่เขาสิคะ
ลาซานญ่า650 แคล บาย tomato soup บะเถอะละลาย อ่ะ แหละ เลี่ยนมากเลยอะสั่งมาได้ไงเนี่ยใครสนใจกันบ้างไหมพวกเราจะกินด้วยได้หรือเปล่าอะ
พอ ผมว่าไม่ใช่แฟนผมหรอกครับ กินข้าวกับที่บ้านแกอร่อยสุด
เลิกคบอีตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อวาน เมื่อนานมาแล้ว
แล้วเมื่อไหร่จะแต่ง ให้ว่าคอยถึงเมื่อไหร่ ไม่กิน
โอ้กินเอกก็ไล่
ดูพี่สาวดูสิลูกสามชายล้วนอีนี่ลูกแฝดนี่เดือนหน้าจะแต่ง แต่ท้องแล้ว
กินกับผมสิ เด็ดสุด รู้เรื่องยอดขายบริษัทแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เพชรจะทำอะไรกันบ้างไหมฝ่ายขาย
กูรอดแล้ว
ต้อง ถ้ายอดเดินหน้าไม่ดีขึ้น ผมคงต้อง ล้มบริษัท
หายเลี่ยนเลยค่ะเอาอีกค่ะ
เจ๊
ไอเนี่ยไม่ใช่แฟนอัวหรอก
ฮะ เรื่องอื่นไว้ที่หลัง
ย้ายมาตั้ง3 ล้านแล้วนี่ก็ตามมาให้ช่วยตลอด
เพื่อนๆมานั่งต่อนะเมื่อกี้คงเผ็ดไปหน่อยเลยเลือดขึ้นหน้า <laughs> น้องลิปตัน4 ขวด
แค่มีลิปตันกินกับใครกินกับอะไรก็อร่อย